ぴょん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 跳ね回りこんちは。ティンドンティンドン鐘が鳴るあの丘この丘でどう
ก็มีหมู เราใช้เนื้อตรงสะโพกนะ ก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ผักก็จะมีหอมหัวใหญ่ มีแครอทนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือมันฝรั่ง ก่อนอื่นเราจะตั้งน้ำก่อนนะ แล้วก็ มีใส่เกลือ ก็คือต้มแครอทกับมันฝรั่งให้พอสุกก่อนนะคะ เพื่อย่นเวลาการปรุงอาหารนะ ระหว่างรอผักสุกนะ เราก็มาหุงข้าวญี่ปุ่นกัน ข้าวญี่ปุ่นเขาจะเป็นเม็ดสั้นๆนะคะ ตอนนี้ผักเดือดแล้ว น่าจะได้แล้วล่ะ มันฝรั่งกับแครอทได้แล้วนะคะ ส่วนมันฝรั่งส่วนหนึ่งเราเอามาบด เดี๋ยวค่อยมาเฉลยว่าบดทำไมนะ ระหว่างน้ำเดือดนะคะ เราก็เอาน้ำซุปเนี่ยแหละ เอามาราดในก้อน เราไม่ค่อยชอบให้มันไปละลายในหม้อนะ เพราะมันบางทีมันมีบางส่วนที่ มันละลายไม่หมดอะค่ะ มันก็จะไปติดก้นหม้อได้ หม้อที่ใช้ เราใช้อันนี้ จริงๆก็ลองไปเรื่อยๆแหละ เผื่อมันจะมีแบบอะไรโดนๆ ตอนนี้ก็เดือด ได้ที่แต่ว่ารอหมูเปื่อยอีกนิดนึง เดือดเยอะแล้ว โอเค ก็จำมันบดที่บดไว้ตอนแรกได้ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะเพิ่มให้น้ำแกงกะหรี่นะคะ ข้นมากขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มชิมได้แล้ว เวลาที่รอคอย โอเคแล้วนะ แต่เราว่ายังไม่ค่อยเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดก็นี่เติม ปิดท้ายนะคะ เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น แล้วก็สีสวยขึ้น เราจะใส่นมสดลงไปนะ นิดนึง เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลากิน จริงๆไม่ต้องชิมแล้ว เพราะว่า ตลอดเวลาที่ทำอะ ชิมมาตลอด กินให้ดู อร่อยมาก ขี้อวดตัวเอง <laughs> หิวอะดี มีความสุข ไปแล้วดีกว่า ก็ลองไปทำดูนะคะ อร่อยไหมอร่อยบอกกันด้วย เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน
ほっぽり出してこんがらがった世界ひっくり返し、はいさらば。